สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ชายและพี่เฮนรี่นะครับกลับมาเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 นะครับและเช่นเคยครับ ถ้าอยากจะพูดคุยกับเรา 2 คนนะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆ รวมไปถึงร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ในรายการของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru TV Show ครับ
นอกเหนือจากภาพยนตร์ฝั่งฮอลลีวูดกันแล้วนะครับชาย และฝั่งเอเชียหรือแม้แต่ประเทศไทยของเราช่วง SF News นั้นน่าสนใจมาก ก็จะมีเรื่องราวของคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าสารคดีของศิลปินแนวเกาหลีนะครับ ที่จะมาบอกกันเรื่อยๆนะครับ เพราะสาวกเกาหลีนั้นในบ้านเรานั้นมีอยู่มากมายทีเดียวนะครับ แล้วใครที่เป็นแฟนของสองหนุ่ม J-Hope นะครับหรือแม้แต่ชูก้าต้องไม่พลาดกับภาพยนตร์ชุดนี้นะครับที่ทาง SF นั้นจัดมาให้ชมกันครั้งนี้เลยครับ
ใช่ครับพี่เฮนรี่เพราะว่าภาพยนตร์ชุดนี้เนี่ยนะครับก็คือ Documentaries นะครับใน J-Hope in the Box นะครับและ Suga Road to D-Day นั่นเองนะครับที่จะทำให้แฟนๆ ของทั้งคู่เนี่ยกรี๊ดสนั่นลั่นโรงภาพยนตร์กันแน่นอนนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนเท่านั้นครับใครที่สนใจนะครับในช่วง SF News ของเราชายจะมีรายละเอียดและโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ
ช่วง SF News
แฟน ๆ ของ 2 หนุ่ม J-Hope และ Suga นะครับ ฟังทางนี้เลย ถ้าไม่อยากพลาดโมเมนต์สุดฟิน SF Cinema นะครับ ขอเอาใจแฟน 2 หนุ่มเปิดรอบฉายภาพยนตร์ Documentaries ใน J-Hope in the Box และ Suga Road to D-Day นะครับ ในวันเสาร์ที่ 17 ถึงวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 นี้ จำหน่ายบัตรนะครับ ในราคา 350 บาทต่อที่นั่ง สมาชิกบัตร SF Plus รับส่วนลด 50 บาทต่อที่นั่งทันที แถมทุกที่นั่งนะครับ ยังได้รับของพรีเมียม Limited Edition Postcard จำนวน 1 ใบ และบัตรที่ระลึกอีก 1 ใบ เปิดจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน SF Cinema และเว็บไซต์ www.sfcinema.com หรือที่หน้าสาขาโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ที่มีรอบฉาย แฟนๆ 2 หนุ่มไม่ควรพลาด เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ เข้มข้นแน่นอนครับ ด้วยการอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในวงการภาพยนตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงคลิปและเบื้องหลังเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันกับการไปอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจและฮอตที่สุดประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ ไปติดตามร่วมกับเราสองคนได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Highlight
เริ่มต้นข่าวในช่วง Movie Guru Highlight ของเราสัปดาห์นี้นะครับด้วยข่าวของนักแสดงชายรุ่นใหญ่อย่างไมเคิลคีตันครับ ถึงแม้ว่าจะอายุ 71 ปีแล้วนะครับ แต่ว่างานแสดงภาพยนตร์ของเขาก็ไม่แผ่วลงเลยนะครับ นอกจากจะได้เห็นการกลับมาของแบทแมนนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง The Flash ที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้ ปีหน้าครับเราจะได้เห็นการกลับมาของ Beetlejuice ในภาคที่ 2 ครับ โดยจะเป็นการกลับมารับบทบาทเดิมนะครับจากภาคแรกที่ฉายไปเมื่อปี 1988 โดยเป็นการกำกับการแสดงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งของทิมเบอร์ตันครับผู้กำกับจากภาคแรก ทั้งคู่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับและนักแสดงคู่บุญกันเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับมีการร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องแบทแมนในเวอร์ชันปี 1989 นั่นเองนะครับการกลับมาสร้างสีสันให้ Beetlejuice ให้สนุกมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่พวกเขาเนี่ยพูดคุยกันมานานพอสมควรแล้ว แล้วก็อยากจะสร้างให้ใกล้เคียงกับภาคแรกนะครับโดยจะเอาสิ่งเก่าๆมาปรับใช้เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้าไปนะครับมีการด้นสดแล้วก็ดัดแปลงบางอย่างให้ดีขึ้นด้วย แม้ว่าจะเจออุปสรรคบ้างนะครับแต่พวกเขาก็ค่อยๆทำค่อยๆ แก้ แล้วก็ทำให้สนุกสุดๆ เหมือนกับตอนที่เป็นภาคแรกเลยนะครับจะสนุกอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับต้องไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับประมาณช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ครับ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับภาพยนตร์แอนิเมชันซูเปอร์ฮีโร่จาก Sony Pictures ที่หลายคนรอคอยไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำรายได้ไปเกิน 200 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกไปแล้วนะครับ ในเวลาอันรวดเร็วเลยทีเดียว แสดงให้เห็นว่าจักรวาล Spider-Man นะครับยังไปได้ต่ออีกไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคต่อที่ค้างคาใจนะครับกับ Spider-Man Beyond the Spider-Verse นะครับที่วางเอาไว้ว่าจะฉายนะครับเดือนมีนาคมปี 2024 และก็ยังมีภาคแยกของ Spider-Woman นะครับที่กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการผลิตนำทีมโดย Spider-Gwen นะครับที่จะพา Spider-Woman คนอื่นๆ มาเฉิดฉายครับ ซึ่งผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อย่าง Amy Pascal นะครับได้พูดถึงการสร้างภาพยนตร์ Live Action ของ Spider-Man ในเวอร์ชันของ Miles Morales ว่าอยู่ในการเตรียมงานสร้างเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังยืนยันด้วยว่าจะมีการสร้าง Spider-Man ของ Tom Holland ตามแผนเดิมครับ แต่ว่าอาจจะล่าช้าไปในชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกานะครับมีการรวมตัวกันหยุดงานประท้วงเพื่อเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าแรงครับโดยอ้างว่าค่าแรงในปัจจุบันนั้นไม่ยุติธรรมนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ภาพยนตร์จอใหญ่และในระบบสตรีมมิ่งนั่นเองครับดังนั้นครับเราคงจะต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะมีการสร้างภาพยนตร์ในจักรวาลสไปเดอร์แมนมากขนาดไหน แต่ที่แน่ๆนะครับสร้างมากี่เรื่องก็มีสาวกรอให้การสนับสนุนกันอย่างแน่นอนจริงไหมครับ จักรวาล Marvel นะครับเริ่มต้นเฟสที่ 5 ไปแล้ว 2 เรื่องนะครับ ก็คือ Ant-Man and the Wasp: Quantumania และ Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับ ซึ่งก็สามารถไต่ระดับรายได้ให้สูงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยซูเปอร์ฮีโร่พลังหญิงอย่าง The Marvels ที่จะฉายทิ้งทวนกันในปลายปีนี้ครับ แล้วมาเริ่มต้นปี 2024 ครับ ด้วยภาพยนตร์ของกัปตันอเมริกาคนใหม่นะครับ ที่เควินไฟกี้นะครับเคยประกาศว่าจะใช้ชื่อว่า Captain America New World Order ครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ เปลี่ยนชื่อมาใช้ชื่อว่า Captain America Brave New World ครับ โดยจะยังได้แอนโทนีแมคคีนะครับมารับบทเป็นแซมวิลสันและกัปตันอเมริกาคนใหม่ครับ นอกจากเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยนะครับยังส่งภาพจากกองถ่ายมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ เป็นภาพของแอนโทนีแมคคีนะครับกำลังคุยกับแฮร์ริสันฟอร์ดที่จะมารับบทเป็นนายพล Thaddeus Ross ครับหรือว่าเจ้าของฉายา Thunderbolt นั่นเอง ซึ่งก็จะมีเรื่องราวของเขานะครับในภาพยนตร์ลำดับถัดไปจาก Captain America Brave New World ที่ถูกวางเอาไว้ว่าจะฉายช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts นะครับจะฉายปลายเดือนกรกฎาคมปีหน้าครับ แฟนหนังสายเก่าปักหมุดรอชมภาพยนตร์เกาหลีที่สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลขนทัพมาให้ได้ชมกันอย่างจุใจในครึ่งปีหลังของปี 2023 นะครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่อง The Child ที่นำแสดงโดยคิมซอนโฮครับ นักแสดงหนุ่มผู้มีลักยิ้มดูอบอุ่น แต่ว่าคราวนี้ครับ เขาต้องมาเป็นตัวร้ายสาย dark และก็เป็นนักล่าที่ไม่เคยพลาดเป้าครับ ส่วนผู้กำกับนะครับก็ได้พักฮุนจองครับจาก The Witch Part 1 และ Part 2 ครับ พร้อมกับทัพนักแสดงชื่อดังนะครับ ทั้งคังแทจู คิมคังอู และโกอารานะครับมาร่วมงานกันครับ แล้วมาต่อกันกับภาพยนตร์แอคชั่นภัยพิบัติฟอร์มยักษ์นะครับ เรื่อง Project Silence ที่เปิดตัวในรอบ Midnight Screening ของงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ปีล่าสุดมาแล้วนะครับ เหมือนกับภาพยนตร์ซอมบี้เกาหลีขึ้นหิ้งนะครับ อย่าง Train to Busan นะครับที่ฉายไปเมื่อปี 2016 ครับ โดยมีทีมนักแสดงตัวท็อปนะครับอย่างอีซอนคยุนและจูจีฮุนนะครับมาประชันบทบาทกัน โดยผ่านฝีมือการกำกับของคิมแทกอนครับยังมีภาพยนตร์เขย่าวขวัญภัยพิบัติมาให้ได้ชมกันต่อนะครับกับ Concrete Utopia ครับเรื่องราวหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวกับอพาร์ตเมนต์ตึกสุดท้ายนะครับที่เหลือรอดอยู่ในกรุงโซลนอกจากเรื่องราวจะน่าสนใจแล้วนะครับนักแสดงแถวหน้าอย่างพักซอจุน อีบยองฮอน และพักโบยองนะครับก็ได้มาร่วมแสดงกันจากฝีมือการกำกับของผู้กำกับไฟแรงอึมแทฮวา จนทำให้มียอดจำหน่ายสู่คอหนังทั่วโลกนะครับไปมากกว่า 150 ประเทศกันแล้ว แฟนๆหนุ่มซงจุงกีนะครับมากองกันตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับชะตาชีวิตที่หนีไม่พ้นบนโลกที่ไม่เคยปราณีใครในภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่อง Hopeless จากการกำกับของคิมชางฮุนครับร่วมด้วยนักแสดงอย่างฮงซาบิน และนักร้องสาวอย่างบิบิคิมฮยองโซครับที่จะพาคนดูไปสัมผัสกับเรื่องราวของชายหนุ่ม 2 คนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนบนโลกที่โหดร้ายครับการันตีคุณภาพด้วยการเข้าร่วมประกวดในสาย Un Certain Regard นะครับในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีนี้ และได้รับการ Standing Ovation จากผู้ชมในรอบปฐมทัศน์อย่างมากมายครับสำหรับนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับอีเจฮุนนะครับก็ไม่แผ่วเช่นกันนะครับหลังจากที่ขับแท็กซี่ล่าคนชั่ว ก็มาเป็นนายทหารเกาหลีเหนือนะครับที่ต้องการหลุดพ้นจากประเทศของตัวเอง ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวตะลุยฝ่าเขตแดนเกาหลีเหนือใต้สุดระห่ำกับภาพยนตร์เดือดระทึกเรื่อง Escape นะครับที่เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกนะครับของอีเจฮุนและคูคโยควานปิดท้ายกันกับ Sleep ครับภาพยนตร์สยองขวัญแนวใหม่ที่ได้รับการคัดเลือกให้ฉายในสาย International Critics Week ครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างจองยูมี และนักแสดงชายเจ้าบทบาทอย่างอีซอนคยุนและเป็นผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของเจสันยูด้วยนะครับที่เคยร่วมงานกับผู้กำกับบงจุนโฮจาก Parasite มาแล้ว เตรียมสัมผัสกับความสยองครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณกลัวการนอนหลับไปตลอดกาล กลับมาสนุกสุดมันกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ The Expendables ภาคที่ 4 ครับ ที่เพิ่งจะปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้ได้ชมเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากภาคที่ 3 ไปนานถึง 9 ปีครับ กลับมาคราวนี้นะครับยังคงบู๊สะใจแน่นอนครับ เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ด้วยนักแสดงสายแอคชั่นเต็มรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็น Jason Statham 50 Cent Dolph Lundgren Tony Jaa อีโกอุฮวย Randy Couture Andy Garcia รวมด้วย Sylvester Stallone นะครับ แล้วก็ยังมีสาวบู๊อย่าง Megan Fox มาแสดงในภาคนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคราวนี้มีการเปลี่ยนผู้กำกับกันอีกครั้งครับ เป็น Scott Waugh ครับ ผู้กำกับที่มาจากการเป็นนักแสดงสตันท์มาก่อนครับ แล้วก็เคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Act of Valor และ Need for Speed มาแล้ว ในภาคล่าสุดนี้เนี่ยนะครับ Sylvester Stallone ผู้อยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าในการรับบทเป็น Barney Ross นะครับ จะส่งไม้ต่อการเป็นนักแสดงนำให้กับ Jason Statham ครับ ส่วนตัวเองนะครับก็มาเป็นบทสมทบ และก็อาจจะไม่ได้แสดงในภาคต่อไปที่จะสร้างกันด้วยนะครับ ใครที่เป็นคอหนังแอคชั่นรอชมกันในโรงภาพยนตร์บ้านเราเร็วๆนี้ครับ แต่ที่สหรัฐอเมริกาปักธงฉายแล้วนะครับ 22 กันยายนนี้เจอกันแน่นอนครับ
มาร่วมสนุกชิงของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง The Flash กันนะครับ คำถามมีอยู่ว่าในภาพยนตร์เรื่อง The Flash Supergirl ที่รับบทโดย Sasha Calle ร่วมมือกับ Barry Allen หรือ The Flash ในการต่อสู้กับนายพลซอสเธอมีชื่อคริปโตเนียนว่าอะไร A คาร่าโซเอล B คาเลล C ลาร่าลอแวน D ฟาวราอูผู้โชคดีรับของรางวัลก็คือเสื้อและกระเป๋าผ้าจำนวน 3 รางวัล ผู้ชมสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับ โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นคือ Movie Guru TV Show ครับ สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
I went back in time to save my mom. But I completely broke the universe. There's no Aquaman, there's no Wonder Woman, there's no Superman.
My name is Kara. I will help you.
Do you feel strong? Yep, that seems strong.
วันนี้
If I can't get back, there might not be a future.
The Flash วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D และ Sigma Cine Stadium